ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ รับรองความสะอาด และปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาทั้ง แถวแถว โรงเรียน ราชประชานุเคราะห์แม่นบ่แม่
จ้า
ราชประชานุเคราะห์สามสองบ่เหรอ
สามสอง
สามสองบ้านไหนแม่นี่
บ้านอัน บ้านกระโสบ
บ้านกระสบ
เออ กระโสบนางิ้วนี่
อันนี้ อันนี้บ้านกระสบกระสบหน้างิ้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตำบล
ตำบลกระโสบ
ตำบลกระโสบอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
จ้า
พี่น้อง ช่วงแล้วเข่าแล้วหน้านะครับ นี่คือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนานะครับหรือว่าวิถีชีวิตของพี่น้องที่เลี้ยงงัวนะครับหลัง จากแล้วข้าวแล้วปลานะครับ กะสิเอางัวมาปล่อย กินหญ้าแน่นะครับ กินเฟื่องแน่นะครับอยู่ในทุ่งนาแนวนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ผ่านไปทั้งใดก็เห็นนะครับช่วงนี้ นะครับเพราะว่าหลังแล้วหน้านะครับ พี่น้องเกษตรกรก็จะเอา งัวนะครับเอาควายแน่นะครับลงมาเล่มหญ้าเล่มเฟื่องแนวนี้นะครับผมอยู่กับคุณแม่ คุณแม่อย่างนอเดี๋ยวเด้อจะเข้า สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้คือมีความสุขแท้นั่งเลี้ยงงัวอยู่ข้าง ทุ่งนา
<laughs> เออ
<laughs> คุณแม่ชื่อ
มีพวก แม่ยายม่อง
แม่ยายม่องบ่
จ้า
อยู่บ้านกระโสบหน้างิ้ว
จ้า
โอ้อายุหลายปานใดละแม่
เจ็ดสิบเอ็ดจ้า
เจ็ดสิบเอ็ดปี
จ้า
<laughs> มาเลี้ยงว่าแนวนี้ซุมือวะ
มาซุมื้อ
มาซุมือแม่นบ่
เออ
ว่าจักโตครับตอนนี้ที่
งัวสี่ตัว
คือเลี้ยงน้อยแท้
บ่มีอันนี้นี่ล่ะ บ่มีหม้องสิเลี้ยงก็เลี้ยงส่ำนี่ล่ะ พอได้กิน
มัน มันบ่มีหม่องสิเลี้ยง
อืม
ก็เลยเลี้ยงซ้ำนี้
เออ
หรือว่ามันบ่เป็นราคา
เทิงมันบ่เป็นราคานำนี่ล่ะ <chuckles>
มันบ่เป็นราคาก็เลยเลี้ยงซ้ำนี่ <laughs>
เอ อ
แม่เลี้ยงวัวมาจักปีแล้วนี่
โอ้ เลี้ยงมานี่บ่แม่นสามสิบกว่าปีแล้วบ่
โอ้ก็เลี้ยงติดคอกติดบ้านมา
เออ
เรื่อยๆแม่นบ่แม่
พอได้ฝุ่นได้หยังใส่ไร่นาไปซั้นล่ะ
อืม พอได้ฝุ่นใส่นา
อืม
อ่ายามจำเป็นมาก็พอได้ขายซั่นตลอดเนาะแม่เนาะ
พอได้ขาย
ช่วงนี้เป็นจั่งใดราคางัวแม่
ตัวละสามสี่พัน
ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะตัวละ สามสี่พันนี่
เออนี่ ๆบักเถิกน้อยนี่เพิ่นให้สามพัน
ใส่ เถิกน้อยตัวใดพุ่นน่ะอยู่ตัวเดียวพุ่นน่ะริมๆพุ่นน่ะ
นั่นๆตัวนั่นน่ะตัวเพิ่นย่างไปหาแม่เพิ่นเขาซองๆนั่น
โอ้นั่นบ่แดงๆนั่นบ่
เออเออ แดงๆน้อยๆนั่น
เถิกนั่น
เพิ่นให้สามพัน โอ้ย
นายฮ้อยให้ สามพัน
จ้า
ป๊าดติโทพี่น้องงัวจักเดือนแล้วแม่
งัวได้ปีแล้วเด้
งัวได้ปี
เออ ปีหนึ่ง
นายฮ้อยให้ สามพัน
อืม
ให้ตอนไหนแม่
ไร่นี้บางเกี่ยวข้าวบางอัน เกี่ยวข้าวอยู่แถวนี้ล่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่
เอ อๆ
โอ้เพิ่นมาถามซื้อบ่แม่หรือจั่งใด
ๆ เออเพิ่นมาถามซื้อล่ามกินแต่เฟืองอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่ายายบ่ขายบ่งัวเพิ่นว่า
โอ้
ขายอยู่คันเป็นราคา
เออ
สิให้เท่าใดล่ะ โอ้ย ให้ยายสามพันนี่ล่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ยายก็บ่ขายแล้วเนาะ สามพันเนาะ
ไอ้สามพันเลี้ยงเอาขี้มันซะเนาะแม่เนาะ
เออ
เออไอ้สามพัน
<chuckles>
โอ้แต่แม่นคักหลายมีงัวแม่พันธุ์จักโตละแม่นี่
มีสองตัว
มีสองโตนี่บ่แม่เขาโง่ๆนี่บ่
เออ เออ
กระพูนแม่นบ่ริมพุ่น
กับแม่พู้นล่ะกินอยู่ทางนั้นเออตัวนี้ก็ลูกมันนี่ล่ะเออเออ
อืมมีสองโต อันนี้ลูกมันทั้งสองโตเลยบ่
ลูกมัน
แล้วแม่ผสมจั่งใดแม่เวลาผสมงัว
ผสม ส ผสมโต
ผสมโต
เออ
ก็คือเอางัวที่
เอางัวที่เพิ่น อั่นเพาะอั่นพันธุ์เออ
รับจ้างผสมเนาะ
เพิ่นมาหาสม
แพงอยู่บ่แถวบ้านเฮาแม่
นั่นล่ะ มีอยู่บ้านทุ่งสว่าง
ตัวละจักบาท
ตัวละพัน
อู้ตัวละพันเลย
เออ
ขนาดผสมโตได้นั่นนี่เนาะอืม
เออผสมเทียมก็พันห้าพันหกพู้นแหล้วสมเทียม
โอ้สมเทียมพันห้าพันหก
เออ อืม
งัวบ่เป็นราคาก็เลยต้องลดลดค่าใช้จ่ายลงมาเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เคยผสมเทียมบ่
บ่ โอ้ ผสมอยู่มันบ่ติด
บ่
ผสมเทียมอยู่มันบ่ติด
ผสมบ่ติดแล้วเราเสียเงินฟรีเลยบ่บัดตานี้
อั่น ก็ฟรีหั้นแหล้ว
เขาซ้ำให้เราบ่
บ่ บ่ เสีย
บ่ซ้ำ
สมเทื่อเดียวแล้วโลด
โอ
สม้เทียมนั่น
สมเทียมสมเทียเดียวแล้วโลด
เออ
แต่ถ้าเกิดประกันมันก็สิแพงกว่านั้น สองพัน ประกันให้เทื่อสองเทื่อจังซี่นั่นนะ
บ่ บ่ เพิ่นบ่มี
โอ
มีเทื่อเดียวแล้วโลดเออ
้อันนี้บ่มีประกันผสมแล้วๆเลย
เพิ่นบ่รับประกันเลย พี่โตนี่เพิ่นรับให้อยู่
อืมอืมคันบ่ติด
เพิ่นว่าถ้าบ่ติดก็สิมา อั่น อั่นซ่อมให้อยู่
ซ่อมให้ซ้ำให้เนาะ
ซ่อมให้อยู่เพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าคันได้สมโตน่ะมันบ่ค่อยพลาดนะ
โอ้โอ้ มันบ่ค่อยพลาดเนาะแม่เนาะ
แม่น อู้
เพราะว่าคันผสมเทียมนี่ลางเทื่อเราจับสัตว์ผิด
แม่น
หมอมาผสมบ่ถูกเวลามันก็บ่ติดเด้แม่เนาะ
อื ม ๆ ๆ
ลางเทื่อเรามาเห็นงัว
ก็แล้วบัดนี้
จักมันขึ้นตอนใดแม่นบ่ล่ะ
แล้วบัดนี้ก็เชื้อมันก็จักเอาไว้โดนปานใด
โอ
มันก็สิ้เบิดคุณภาพคือกันกับกับยาเนาะ <laughs>
<laughs> แต่น้ำเชื้อเขาก็สิเก็บดีอยู่ดอก
เออ
เออแต่ว่า
เก็บดีอยู่
มันก็แล้วแต่หมอเนาะ
เออ
แล้วแต่หมออีหลีนั่นล่ะเนาะนะครับนี่ก็บ่เป็นราคาเนาะแม่เนาะช่วงนี้
บ่
แล้วช่วงแพงๆเนี่ยแม่แม่พอได้ขายอยู่บ่
บ่มีแพงตกมาสองปีนี่ หก อั่น หกหกกับหกเจ็ดนี่บ่มีงัวเป็นราคาเลย
หกหกหกเจ็ดนี่บ่เป็นราคาเลยบ่แม่
บ่จ้ะ
ก่อนหน้านี้เด้หกห้าหกสี่
ก่อนหน้านี้ได้ขายอยู่
โอ้ได้ขายแน่บ่ช่วงแพงน่ะ
เออ ได้ขายงัวตัวหนึ่ง
ว่าเถิกบ่หรือว่าแม่
<chuckles> งัวเถิก <chuckles>
จักปีตอนช่วงนั้นขายอายุมัน
ขายอั่น ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนได้หลายปานใดแม่จำได้บ่
อืม ได้หมื่นห้า
ได้หมื่นห้ากับซุมื้อนี่เหลือสามพัน
<chuckles> จ้า <chuckles>
มันคือต่างกันแท้ล่ะแม่
โอ๊ย อยู่ไสคือกันล่ะ
อยู่ไสคือกันเนาะ
อืม
มันเป็นมันเป็นช่วงๆเนาะแม่เนาะมันเป็น
แม่น
ช่วงเวลามันว่าซั่นเถาะเนาะ
แม่นตั่ว
แต่ว่ายามแพงน่ะมีคนมาหาถามดูอยู่บ่ล่ะ
บ่มี ยามแพงบ่มีคนเลาะ
บ่มี โอ้
เขาเจ้าเลาะแต่ยามมันถูก
เขาเลาะแต่ยามมันถูกแม่นบ่อืม
พ่อค้าก็ดีเออ เห็น
แต่ว่ายามแพงนี่ก็คือพี่น้องเฮามาหาซื้อไปเลี้ยงกันเอง
แม่น
เออแต่ว่ายามถูกนี่นายฮ้อยเลาะ
อืม
เลาะ
เลาะหาซื้อนายฮ้อยเออ
เลาะหาซื้อเนาะ
แต่ แต่ว่าหั้นพวกผู้เลี้ยงก็บ่ขายแหล้วเนาะ มันถูกหลายเนาะ
ก็เป็นธรรมดาแล้วแม่เอ้ยเอาแม่ สามพันนั่นโตบักใหญ่นึงนั่นงัวปีบ่
งัวปีนี่ล่ะนี่
มันพอ มันพอขายอยู่บ่ล่ะตามความคิดแม่น่ะ
มันก็บ่พา บ่พอแหล้
บ่พอแล้วเนาะ
ว ยายก็ว่าบ่พอแหล้ว
โอ้
เลี้ยงจั่งสิได้ปีหนึ่งจั่งสิได้เงินสามพัน โอ๊ย <chuckles>
คันว่าคิดว่าเอาขี้มันไว้ใส่หน้าเนี่ย
แม่น
ไปเฮ็ดแนวอื่นคุ้มค่ากว่าเนาะ
แม่นอยู่
ป้าพี่น้องงัวปีหนึ่งนายฮ้อยให้ สามพันว่าซานเป็นตะลุโตนคนเลี้ยงงัวก็ได้นะครับอันแล้วหน้าเฮ็ดหน้านี่แม่เอาไว้จังไดนะงัวนี่
งัวก็ล่ามไปนำหมู่นี้ก็เอาละไว้บ้าน
โอ
เอาไว้บ้านหาหญ้าให้กินเอา
้ ล่ามตามข้างทางไปจังซี่แม่นบ่
จ้า ล่ะแถวนี้ล่ะ
อืม
สามเดือน
สามเดือนตั้งแต่ลงหน้า
ตั้งแต่ อั่น ลงดำนาจนเจ้าของสิได้เกี่ยวข้าวนี่ล่ะ มันมีหม้องเกี่ยวข้าวนี่มีหม้องล่ามก็จั่ง
เออ เออ
จั่งได้เอาลงมา
ครับ พอเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาลงมาล่ามในหน้าแนวนี้แม่นบ่แม่นี่
จ้า
หญ้ามันก็หลายตัวละเนาะ
ก็พอได้กินอยู่เออ
เบิ่งติล่ะพอได้กินเนาะนี่เนาะช่วงใดงัวมันอ้วนแม่ระหว่างช่วงหน้าเฮ็ดนากับช่วงแล้วนานี่แม่
ช่วง อั่น แล้วนานี่แหล้วมันอ้วน
ช่วงนี้บ่
อืม
มัน
มันก็ได้กินหญ้ากินเฟือง
มัน โอ้ได้กินหญ้ากินเฟืองเนาะ
เออ ช่วงดำนาบ่ได้แหล้ว
ช่วง
ของจักสิไปหาไสหาไสก็ หาซื้อหญ้าปลูกหญ้าหยังก็บ่ทนหาเกี่ยวนำคันไถนาจั่งซี้ก็บ่ทนเนาะผู้เฒ่า
อืม ครับซื้อก็บ่กุมแล้วเนาะ
บ่แหล้ว
งัวตัวละสามพันจะไปซื้อยาเลี้ยง
อืม
โอ้ยแต่แม่นคักเป็นตะลุโตนเนาะคนเลี้ยงงัวนี่ก็ได้
แม่น
แต่ว่าเวลามันเป็นราคาก็แม่นว่าเสียได้นำเขาได้ล่ะแม่
แม่นอยู่หั้นจักยามใดติเนาะ
เกษตรกรอีหลีนี่เนาะ แต่ว่าพวกนายฮ้อยพวกเขาเจ้าค้าเป็นเขาจังได้เนาะแม่เนาะ
อืม
แนวนั้นเขาก็ได้คือเฮาจังซี่น่ะเลี้ยงเลี้ยงตามมีตามเกิดไปแนวนี้นะมันมันบ่ทันเขาได้
ซั้นตั่ว บ่แหล้ว
เห็นบ่ล่ะ สามพัน ว่าซั่นนั่นๆตัวแดงๆนั่นเบิ่งติล่ะ
มันก็บ่ตัวน้อยเดะแหล้วเนาะ
มันก็บ่น้อยเด้ล่ะแม่นะตัวบักใหญ่หนึ่งนั่น
อืม
เนาะ
อืม
นี่ล่ะชีวิตเกษตรกร
จั่งซี้แหล้ว
ชีวิต คนเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องนะครับช่วงบ่เป็นราคาก็เลี้ยงเอาขี้ใส่หน้าเนาะ
อืม
ก็เลี้ยงก็เคยเลี้ยงมามันก็ต้องเลี้ยงไปแนวนี้
ซั้นตั่ว
เคยมีหลายสุดจักตัวแม่
มีเท่านี้ล่ะ บ่มีหลาย
เทื่อละสี่ตัวห้าตัวจังซี่แม่นบ่
เทื่อละสี่ตัวห้าตัวเท่านี้ล่ะ บ่หลาย
โอ้ หลายก็เลี้ยงบ่ไหวเนาะ
บ่แหล้ว
นี่ก็ต้องมา
ก็มานั่งเลี้ยเออ
ปล่อยมาล่ามก็ต้องมานั่งเฝ้าซุมื้อบ่นี่
เฝ้าอยู่ ลงมาเฝ้าอยู่ เลี้ยงมาเลี้ยง
อืม
ปล่อยเลี้ยงเฝ้าอยู่ คันสิพอถิ้มไว้ก็บ่ บ่ได้หลายแหล้วเนาะ ก็คิดไปเบิดเนาะ <laughs>
งัวบ่เป็นราคาแต่ถ้าเกิดว่าเผลอขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันหายไปเขาก็เสียดายเด้อเราแม่เนาะ
แม่น เออ
อยากให้มันขึ้นมาอยู่บ่แม่ราคางัว
อยากให้ขึ้นอยู่หั้นแหล้ว
อยากให้ขึ้นอยากขายบ่
อืม ก็อยากขาย พอได้ซื้อ กินซื้อหยังตั่ว
อยากขาย โอ้
เนาะ
ปกติแม่สิขายงัวนี่ช่วงใดแม่
ช่วงสิลงนา ช
ช่วง่สิลงนา
วงเราสิลำ
โอ
ช่วง้เราสิ อั่น ลำนา มันบ่มีหม้องลำ
บ่ ขายแต่งัวเถิกแม่นบ่แม่
งัวขายแต่งัวเถิก งัวแม่เราก็เลี้ยงไว้
งัวเถิกก็ได้
บาดเทื่อมันแพร่พันธุ์แม่นบ่แหล้ว
อืม อืมอืมงัวเถิกก็สิได้อายุประมาณปีปีกว่าๆจังซี่เนาะที่ขายนี่สมแล้วบ่แม่สองตัวนั้น
อืม ยัง
ยังบ่ทันขึ้นอีก
บ่ เพิ่นยังกินนมแม่เพิ่นอยู่ใดนี่
โอ
ตัว้เถิกนั่น
ตัวน้อยนั่นปีเป็นปีแล้วยังกินนมแม่อยู่
เออ ยังกิน
โอ้แม่นคักหลายเอาจังใดก็ให้งัวเป็นราคาเด้อแม่เด้อ
จ้า <chuckles>
พอได้ลืมตาอาปากได้เนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวนี่เสียเวลาได้แม่
เสียหั้นแหล้ว
เสียเวลา
อืม
แล้วก็มาขายเอาตัวละ สองพัน สามพัน เนี่ยมันบ่กุ้มดอก
บ่แหล้ว
แต่มันก็จำเป็นต้องเลี้ยงเพราะเราเคยเลี้ยงมาเนาะ
อืม จักสิไปเฮ็ดหยัง เฒ่าแล้วเนาะ
บ่เคยขาดคอกแม่นบ่แม่งัวอยู่บ้านนี่
บ่
บ่เคยขาดคอกมีตลอดเนาะ
บ่ เออ
โอ้
เลี้ยงไว้จั่งซี้แหล้ว <chuckles>
อืมอืมอืมเอาบ่เป็นราคาก็เลี้ยงเอาขี้มันนี่แหละ
อืม อืม พอได้ใส่
อืม
ไร่ใส่นา
ช่วงลงหน้าก็พอได้บ่เป็นราคาปานใดก็พอได้เกิดขายก็ได้พอได้เอาไปเป็น ค่าเฮ็ดนาซั่นตั่วล่ะเนาะ
อืม ค่ารถไถค่าปุ๋ยไปซั้นแหล้ว
ค่ารถไถ เออ
สมัยคุมื้อนี้แฮ่งมี มีแต่จ้างเนาะ บ่ได้หากันคือแต่คราว
จ้างบ่ โอ้
แต่พ่อแต่แม่ได
คือนาแม่นี่นาดำบ่นี่
นาลำเอา
โอ้นาดำเอาข้าวไปกินบ่
อือ หะ
เอาข้าวไปกินบ่
เออ เอาข้าวไปกิน มันบ่ได้ขายดอก
โอ้
ข้าวสิบกว่าสอบเท่านั้นปีนี้
บ่ ฮะ
นาสองสามไร่นี่
โอ้ได้ข้าวสิบกว่าสอบ
ตัวนั้นก็ของเจ้าหนึ่ง เออมันหลายอยู่นี่
อืมอืม อืมอืมอืม
มันหลายคน นาสองสามไร่หนึ่ง
ครับแต่ที่มาคุยกับแม่เนี่ยสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องที่เลี้ยงวัวนะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานี่แหละนะครับโดยเฉพาะชาวอีสานบ้านเฮาเนี่ยหลังแล้วหน้านะครับงัวจะพี่นะครับหรือว่างัวเนี่ยมันจะอ้วนกว่าช่วงหน้าหน้าหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
จริงๆหน้าฝนแทนที่งัวจะอ้วนหญ้าหลาย
มันไม่มีมัน มันไม่ ไม่มีที่ล่ามเด้
มัน คืองัวมันได้กินแนวเนี่ยมันจะมีความสุขแล้วมันจะอ้วนเร็วกว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่เบิ่งติล่ะเอามาล่ามได้ประมาณพออาทิตย์ละบ่แม่เนี่ยนะ
ยัง เขาก็เอามาหว่างอันนี้นี่ หว่างอาทิตย์นี้ล่ะ อาทิตย์ที่นี่ล่ะเอออาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะเออ
โอ้ก็ประมาณอาทิตย์เนาะแล้วหน้าเนาะ โอ้
เขาก็แล้วข้าว
จ้าจ้า
ผู้เพิ่นบ่ทันแล้วก็มีอยู่ได
อ่ะขอบ
รอท้ายหลุมนั่นก็ดี
แม่นแม่นเพราะมากกับพระท่านแล้วก็มี
อืม อืม
ครับยังขังอยู่ในคอกก็ยังมีเลย
มี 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 เขาเจ้าก็ขังอยู่คือกันมี
เอาขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆนะครับนี่
จ้าจ้า
กับผ้าพี่น้องมาฟังแม่เล่านะครับเล่าเว้าเรื่องราวของการเลี้ยงงัวช่วงหน้าหน้าช่วงแล้วหน้ามาฟังเรื่องราคางัวงัวงัวถึกปีหนึ่งสามพันว่าซานพี่น้อง แม่เราขอบคุณหลายครับแม่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าๆๆ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจเลาะไปเลาะคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ